าย
คัดทิ้งแล้ว
คัดทิ้งแล้วยังผมมีตัวอย่าง นะครับคนไข้มาด้วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ครับ
นอนเตียงมาเลยครับ
อืม
นอนเตียงมาหาผม
อืม
ที่หนองฉางนั่นแหละครับ
ครับ
หลานพามา
หลานพามา
แล้วผมก็ขอไลน์ขออะไรหลังจากที่
ครับ
ดูผลแลบผลอะไรแล้วเนี่ยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
ครับ
ซึ่งกลับไปอยู่บ้านเนาะมานี่มีสายให้อาหารทางจมูกมีอะไรแล้วก็หลังจากที่ผมให้กัญชาไป
ครับ
หลานคนที่พามาไลน์มาบอกผมแคปไลน์เดี๋ยวให้ดู
เออ เออ
เขาก็จะบอกตลอดเลยว่าหลังจากใช้กัญชาไปประมาณ เดือนกว่าๆ
ครับ
คนไข้เริ่มลุกจากเตียง
ว้าว
เริ่มมาเดินสามขา นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเริ่ม ในไลน์สุดท้ายเขาบอก คนไข้เก่งแล้ว เริ่มขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดแล้ว จากระยะที่สี่
ครับหมอทิ้งแล้วโรงพยาบาลคัดออกแล้ว
อย่าไปบอกว่าทิ้งฮะโรงพยาบาลเขาเรียก
เออคัดออก
palliative
แปลว่า
ก็คือยุติการรักษาละ
ยุติการรักษาแล้ว
ไม่เซ็นไม่ตอบสนองต่อเคมีไม่ตอบสนองกับการฉายแสงทุกอย่างแล้ว
อืม ครับ
มันดราม่าถึงขนาดว่าเดือนกว่าๆเขาสามารถ เดินสามขาแล้วก็ 2-3 เดือนขับมอเตอร์ไซค์ได้
ครับ
หลายหลายกรณีฮะ
เออ
กรณี